ที่พักบึงโขงหลงพนิชาวิวนะครับ
ลักษณะห้องพักเป็นตึกแถวสองชั้นนะครับ คืนละหกร้อยบาทไม่มีอาหารเช้านะครับ พวกเราพักกันที่ชั้นสองนะครับ เดินขึ้นบันไดเอาครับไม่มีลิฟต์นะครับ
ห้องเอแปด
แค่สองชั้นเอง ขนาดห้องกำลังดีนะครับ แล้วก็ภายในก็ดูสะอาดสะอ้าน ดูใหม่นะครับ ห้องน้ำก็โอเค
คืนที่สองที่บึงโขงหลง เราพักกันที่บ้านชมดาวรีสอร์ทนะครับ ที่นี่มีบ้านพักอยู่ห้าหลังนะครับ ช่วงปกติก็ห้าร้อยบาท ก็ถ้าช่วง high season ก็หกร้อยบาทนะครับ
ไม่มีอาหารเช้านะครับ
คืนนี้เราพักกันที่บ้านหลังที่สองนะครับ
ลักษณะห้องพักของที่นี่จะเป็นบ้านเป็นหลังๆนะครับ มีอยู่ทั้งหมดห้าหลัง และหลังก็อยู่ห่างกันพอสมควรนะครับ เหมาะกับบ้านที่มีเด็กๆนะครับ จะได้ไม่เสียงดังคนอื่น
มีโซฟาให้ด้วย ห้องพักก็ดูสะอาดใหม่ดีนะครับ
ห้องน้ำก็เช่นกันนะครับ